มันบ่คืออันนี้เด้ มันบ่คือพวกเด็กน้อยเด็กดาบางคนนั่นที่คิดบ่ได้
สวยงามมากครับ
คือยังเสี่ยเพชรเห็นบ่ล่ะ
เส้นทางภูหลวงครับ เขาหัวโล้นครับ ซ้ายขวาเขาหัวโล้นทั้งนั้นครับ สวยมากครับ เส้นทางที่ตื่นเต้นตลอดเวลาครับ ห้ามหลับ <laughs> ท่านใดที่มาจากหล่มเก่าวิ่งเส้นนี้นะ ต้องมาตอนกลางวันครับ จะเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากครับ วิวสวยงามสะดุดตาทั้งแถบ เส้นนี้เนี่ยดีอย่างหนึ่งคือห้ามหลับครับ <laughs> เป็นเส้นทางที่สวยงามครับ ตลอดแนวเส้นทางครับ จะเห็นภูเขาล้วนๆครับ แล้วประดับประดาไปด้วยทัศนียภาพที่สวยสดงดงามครับ นี่คือถนนเส้นหล่มเก่าวังสะพุงครับ หล่มเก่าภูหลวงวังสะพุงครับ เส้นทางจุดหมายปลายทางเราคือเมืองเลยครับ ณ เวลานี้อยู่ที่บ้านตาวตาดภูหลวงครับ นี่ครับ พี่น้องท่านใดที่อยากสัมผัสบรรยากาศคล้ายๆ แต่ไม่เหมือนทางแม่ฮ่องสอนนะครับ แต่ก็ห้ามหลับครับ ตลอดเวลาเลยครับผม เส้นทางนี้ สนุกสนานครับ ตื่นเต้น <laughs> หลับไม่ได้ครับ ครับ ค่อยพบกันครับ